เอานาระเอเอเอเรนะชิปอปโรเอะนะชิพอรู้ไอะีเนี่ยเอเราไม่มากเทพเดยโอ้มาบไม่ไช่มาช่วงชูม่ล้วลเท่าั๋มาสลเมเ่ยอะันะเพื่อนๆนี่เหมือนกันว่าน้ำแกงนะแล้วก็ใส่ลงไปในเส้นเหลืองนะ เลือดไก่แล้วก็ขาไก่นะเขาเทในบห้เทดะเขาเทพี่อวไปละกเวไปเขาได้เทพีอวไปทุกอยาใครสร้งอะไรเอ้ลีอดี๋ะอะไรมาเลมาให้ตู้อพะตนักไก่เนี่ยเออกองก้อาเทไปละเออฮิเทไปลเาพี่ปูมากกก้มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆเนาะพี่เออพัดเทวมาเลยพกกก้่ทปล

โอยกราร่อ้ยแอะอมาอยู่งมาีให้ที่มาตกันลรับกาดดกันนะไป้ที่มตักันแล้วมาตะแคงมาที่ไหนมาที่ไหนมี่ไงเอออันนี้ช้พดอะไรอ่ะไมูนามากรด้ะไเอกักูรง้อะอรเมาซื้้ที่น มมะีอ่ะ้าน้าหัลงนนี้น้ำมันน้คล้ายๆกับน้ำเก่งนะคะเพื่อนๆใช้กับน้ำเก่งเนาะผมไม่กินอ่ะเดี๋ยวหมดนะชาชาเดี๋ยวหมดชาเดี๋ยวหมด ินเเหอเอ้ยลีมเละาด้กันนะครับกน็โอละมาด้วยกันนะเียกขนมจีนน้ำอะไรนะ กินกับชันเลยแต่ว่ามันหอมนะหอมนะหอมนกินอ่ะมี้าไก่มีเลือดไก่แล้วก็ใส่หัวหอมแลก็ใส่ทั้งหัวเลยนะอันนี้น้ำาเจี้นตะตูขาวโด้ีกปนะเนเ้นมาแทบ้แ้วก็มีผักชีแล้วกมีมะนาวแล้วก็มีหอมนะ ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ